เอ้ยนิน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 
เกาะเยอะแล้วไปนะ
ไอ้เหี้ย เอ้ยตรงนี้สีทองนินเกาะ ไม่ให้
ใช่
อ่านินนินนินมาเอามาพี่ให้พี่ให้อะ
พี่บ่าวแบบไฟให้
ไม่อะไรพี่พี่ไม่เอาเกาะพี่เข้ามาแลกได้เกาะอะ
พี่ให้พี่ให้ นั่นน่ะพี่ให้แล้วพี่ให้แล้วเกาะม่วงอ่ะ
แลกกับผมก็ได้
พี่ให้พี่ให้พี่ให้ พี่เอาอันที่แต้มเยอะกว่าไปละไม่เป็นไร
แต้มผมเจ็ดร้อยห้าสิบนะพี่พี่แต้มเท่าไหร่
หกร้อย
ผมเยอะกว่าพี่
เขาเอาแต้มน้อย <laughs> เชี่ย ไม่ใช่แต้มเยอะ
<laughs>
เจ็ดร้อยอ่ะมันเริ่มต้น
Was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ้ยนิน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 
เยอะแล้วไปนะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยช้อปปิ้งก่อน <laughs> เอา
ไอ้เหี้ย
วิ่งเนี่ย
อะไรดีวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนนี้ดีกว่าปืนนี้ชอบชอบอุ้ยดีจังเลยกระสุนเยอะดีด้วยโอ้เกาะโอ้เกาะหกร้อยเนี่ยโอ้
ไอ้
ไหนเอ้ย ของมีไหมวะ ไอ้เดี๋ยวชุบ <laughs> เหี้ยแล้ว
รอดเปล่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งซ้ำแม่งซ้ำแม่งซ้ำ
เอ้ย พี่กู
เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน
ยิงพี่กูดีกว่าอย่ายิงกูเลยยิงพี่กู
เราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกัน
เอาพี่กูเลย
เราอยู่ด้วยกัน เออหันเกาะหันเกาะแบ่งเกาะแบ่งเกาะไอ้เหี้ยมาเน้นเหี้ยเน้น ชิบหายแล้วกูจะตามไปแล้วเน้นไอ้เพื่อนมาเพื่อนมาเออ
เอาผมแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วไม่ต้องยิงกูอ่ะไม่ยิงพี่กูไอ้เด็กเปรต
เอาไอ้เหี้ยไอ้อ้าว
อ้าวเรียบร้อยล่วง
โอเค